สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเทียนมงคลจักรวาลนะคะ เป็นรายการดูดวง 12 ราศี พบกับอาจารย์เจนนะคะ วันนี้อาจารย์เจนมาทำนาย ดวงชะตาของเจ้าชะตาท่านผู้ที่เกิดในชาวราศีกุมภ์นะคะ ดูดวงเดือนสุดท้ายของปีพ.ศ. 2567 นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่กดกระดิ่ง กด Subscribe กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ ขอให้เฮงปังรับปีใหม่นะคะ ดวงของในชาวราศีกุมภ์ในช่วงเดือนธันวาคม มาดูกันเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เดือนนี้นะ มีคนบางคนนะคะ บอกให้เรารอนะคะ ในเรื่องของความรักเขาจะมาไหมนะคะ บางคนนี่ต่างชาติเลย หรือคนที่แบบคุยกันนานแล้ว แล้วเขาบอกเขาจะมาหาเรานะคะ จะมาไหม เซนส์เราก็บอกว่า เหมือนเขาไม่ได้หลอกนะ เขาก็จะมาหาเราจริงๆ แต่จะมาไหม อาจารย์จะบอกว่ามีโอกาสได้เจอกันนะคะ แฮปปี้มากเลยนะคะ รักที่ต้องบอกว่ารักออนไลน์ รักที่อยู่ไกล รักที่โทรศัพท์หากันนะคะ หรือ คอกันตลอดเวลานะคะ ต้องบอกว่ามีโอกาสได้เจอกัน แล้วถามบอกว่าอาจารย์เจอกันแล้วมันรอดไหม ต้องบอกว่ารอดนะคะ เรื่องความรักตบมือรัวนะคะ ในชาวราศีกุมภ์นะคะ แล้วก็บอกว่าเดือนนี้ดวงของคุณตกเป็นเมตตามหานิยมนะคะกำลังบารมีสูงมากในเรื่องของความรักนะคะ คุณจะได้ไขปมนะคะ บางคนนี่ต้องบอกเลยว่าทำไมชีวิตความรักมีปัญหาหรือ เกิดมาในชาตินี้นะคะ ไม่ค่อยสมหวังเรื่องความรักเลยในชาวราศีกุมภ์ หรือเป็นรักที่มาในช่วงที่ไม่พอดีอ่ะ มาตอนที่เรามีใครหรือรวมตัวเป็น3คน มันก็ไม่ลงตัวอยู่ดีนะคะ หรือมี3คนแล้วมีคนที่4เข้ามาที่4ก็ดูดี แต่อีก2คนล่ะเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย หรือไม่ก็รอแล้วรออีกนะ แล้วก็นิดหนึ่งนะคะสำหรับ ใครที่ควงสองนะคะ ควงสองนั่นหมายถึง มีแฟนมีคนคุยมีคนคบอะไรอย่างเงี้ย หรือคนดูใจอ่ะ หรือต้องบอกว่ามีกิ๊กมีแฟน มากกว่า1คนนะคะ ต้องบอกว่ามันจะมีการจบแบบ delete เลยนะคะ ได้เลิกจริงๆนะคะ ได้เลิกกันจริงๆ หรือคาราคาซังกันมามากรอมานานแล้ว ว่าจะจบดีหรือไม่จบดีนะคะ ต้องบอกว่าคุณจะมีการจบนะคะ ได้ตัดสินใจ บางคนที่ต้องบอกว่า ตัดสินใจไปอยู่ที่อื่นเลย นะคะ เพื่อเลิก เพื่อจบกับความสัมพันธ์ที่มันคาราคาซัง เพราะฉะนั้นดวงชะตาของในชาวราศีกุมภ์ในเรื่องความรักมันจะมีการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ แต่ก็ระมัดระวังเรื่องสุขภาพของคนที่รักด้วยนะคะ ดูแลเรื่องสุขภาพที่ดีให้ดีนะคะสำหรับคนที่คู่รักนั้นมีการเจ็บป่วย ทีนี้ในเรื่องของการงาน ใครทำงานเกี่ยวกับโลจิสติก การขนสินค้า การนำเข้าส่งออกหรือในการที่เดินทางตลอดเวลา เป็นเรื่องที่ดี นะคะยิ่งใครเป็นผู้หญิงและเป็นผู้หญิงเก่งผู้หญิงทำงานคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวหรือเป็นผู้หญิงที่ character เหมือนผู้ชายคือไม่ต้องการให้ใครมาเลี้ยงฉันฉันเลี้ยงสามารถเลี้ยงผู้ชายได้กุมเป็นแบบนี้ค่ะกุมมีความเป็นแมนถ้าผู้ชายก็มีความเป็นสุภาพบุรุษมากเหมือนประมาณว่า รับปากผู้หญิงคนนี้ไว้อะจะดูแลเขาอย่างดีนะคะตลอดไปอะไรประมาณนี้นะก็พยายามทำจริงๆทั้งๆที่มันปวดร้าวเหลือเกินแต่อาจารย์จะบอกว่ามันก็จะมีการจบ เพื่อเริ่มต้นใหม่เพราะฉะนั้นดวงชะตาของในชาวราศีกุมอะไรที่มันไม่ดีหรืออะไรที่มันลกหัวใจหรือไม่ถูกต้องคุณไม่ต้องเอาตัวไปแขวนละมันจะได้ตัดสินใจเด็ดขาด นะคะเพราะฉะนั้นการเริ่มต้นใหม่ทั้งในเรื่องความรักเรื่องการงานเป็นนิมิตหมายที่ดีส่วนในเรื่องของการเงินล่ะการเงินอาจารย์จะบอกว่า ถ้าคุณมีหน้าร้านให้คุณไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ดีนะคะบูชาองค์พระพิฆเนศขจัดปัดเป่าอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงนะคะแล้วก็ใครที่มีหิ้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะหรือศาลอาจารย์แนะนำว่าให้ จุดเทียนนะคะจุดเทียนเกี่ยวกับเรียกลูกค้าเรียกทรัพย์เรื่องเมตตามหานิยมเนี่ยดีงามมากๆนะคะเดี๋ยว ทักไลน์ส่วนตัวอาจารย์ไว้นะคะ อาจารย์อะจะทำมาเฉพาะจริงๆแต่ก็ยังไม่ได้เนี่ยพูดไม่เต็มปากว่าจะทำเมื่อไหร่ มันหมดไปแล้วนะคะก็คือทำเทียนกุมารเรียกทรัพย์นะคะแล้วก็เทียนพระแม่ธรณี สั่งไปไว้ที่ร้านค้าของคุณนะคะจุดตอนเช้านะต้องบอกว่าดีงามมากๆนะคะตรงนี้เลยแล้วก็ดวงชะตาใครที่กำลังมองในเรื่องของไปโกอินเตอร์ไปต่างประเทศหรือแม้กระทั่งจะไปเที่ยวหรือทำงานหรือมีโอ้โหมีนัดคราวนี้เกี่ยวกับคนต่างชาติดีลงานนะคะมีเรื่องคนต่างชาติเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นให้เปิดโลกทัศน์ อย่าไปกลัว ไม่เก่งเรื่องภาษาก็ต้องฝึกฝนถึงจะช้าหน่อยก็จะต้องสู้ทนนี่คือ คนที่เกิดราศีกุมนะคะพูดเป็นกลอนเลย <laughs> นะคะ จริงๆต้องสู้บางคนเนี่ยต้นทุนมาน้อยนะคะต้นทุนมาน้อยเรียนไม่สูงพ่อแม่ครอบครัวไม่ได้มาจากตระกูลที่ร่ำรวยก็ต้องยิ่งทนมากๆนะคะยิ่งต้องอดทนถ้าเราล้มเราไม่สู้แล้วคนข้างหลังจะทำยังไงต่อหรือแม้กระทั่งตัวคนเดียวก็เถอะในชาวราศีกุมคุณก็ต้องพังงะนะคะอาจารย์บอกเลยว่าชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงบินของในชาวราศีกุมนะคะและใครที่ก็บอกว่า หนูเหมือนโดนล้างไพ่เลยอ่ะคือแบบทุกอย่างจบ อาจารย์ก็บอกว่าจบจบจริงๆแล้วนับหนึ่งใหม่ นับหนึ่งเนียนๆอะไรที่เราแบกไม่ไหวก็ปัดทิ้งไปไม่ต้องไปรู้สึกผิดมากนะทำไมอาจารย์พูดอย่างนี้ใช่บางคนเนี่ยอาจารย์จะบอกว่ามีความรับผิดชอบจนกระทั่งตัวเองเนี่ย ชีวิตปวดร้าวไม่เหลือเรื่องความสุขของตัวเราเลยเพราะฉะนั้นดวงของในชาวราศีกุมน่ะเป็นอะไรที่ถ้าจบก็คือจบแล้วก็เริ่มต้นใหม่กล้าตัดสินใจกล้าที่จะเป็นใหญ่แล้วก็มีอำนาจอาจารย์ก็จะบอกทริคนะคะในชาวราศีกุมภ์ให้คุณ ทักไลน์ส่วนตัวอาจารย์เนาะ อาจารย์คะ หนูเกิดราศีกุมภ์จะใช้น้ำปรุงที่เสริมเรื่องอำนาจบารมีนะคะผู้หญิงผู้ชายได้ ในส่วนผสมของน้ำปรุงที่สกัดเนี่ยต้นสกัดก็คือจากดอกมะลิแต่อาจารย์จะปรุงด้วยดอกราชาวดีไปด้วยเพื่อให้ทำไมราชาวดีเป็นดอกไม้ของพระราชาก็จะคนที่ใช้จะเสริมในเรื่องของอำนาจนะคะแล้วก็อย่าลืมที่จะสั่งชาบัว ใครที่อายุ30ปี35ปีขึ้นไปเนี่ยนะเริ่มละจะมีกลิ่นสาบของ จะใช้คำพูดยังไงดีเริ่มเข้าสู่ในวัยสูงอายุก็ไม่ได้มันจะมีเรื่องกลิ่นฮอร์โมนอะคนที่มีอายุมากขึ้นนะคะอาจารย์จะบอกว่าชาบัวเนี่ยตำรับนี้เขาทานกัน23วัน นะคะติดต่อกันจะไม่มีกลิ่นตัวสมัยก่อนจะต้องทานก่อนนะคะที่จะเข้าหาเจ้านายนะเพื่อไม่ให้มีกลิ่นตัวเพราะฉะนั้น ไปทานแล้วก็ที่สำคัญบัวหรือดอกไม้อย่างลีลาวดีสีชมพูนะคะหรือดอกไม้มงคลต่างๆที่อาจารย์ได้ปรุงไปจะไปบำรุงหัวใจด้วยทำให้บำรุงยังไงใจจะเบาสบายนะคะถ้าเบาสบายทุกอย่างง่ายหมดแต่ถ้ารุ่มร้อนจิตตกนะคะ มันก็อยู่แค่นั้นเพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ในชาวราศีกุมภ์คุณจะได้ไขกุญแจชีวิตของคุณบางคนเปิดหน้าร้านร้านค้า คนก็เข้ามาดูนะแต่ไม่ซื้ออ่ะเอาเทียนไปกระตุ้นนะคะเทียน กุมารเรียกทรัพย์นะคะ <laughs> ไม่ค่อยอยากจะพูดเลยเพราะเดี๋ยวลูกๆก็จะทักเข้ามาอาจารย์หนูจะเอา10เล่มคนหนูจะเอาอาจารย์ยังไม่ได้ทำเลยเพราะว่ามันจะต้องมีฤกษ์ยามที่ทำแล้วก็ช่วงนี้นะคะสำนักของเรากำลังทำเรื่องหอสวดมนต์อยู่นะคะหอปฏิบัติเรื่องสวดมนต์ก็เลยสถานที่อะไรต่างๆแต่จองไว้ก่อนได้นะคะเดี๋ยวจะพอฤกษ์ยามได้ปุ๊บนะคะน่าจะเป็นช่วงลอยกระทงแหละนะคะจะได้รีบทำช่วง ข้างขึ้นนะคะแล้วก็หรือไม่ก็ข้างแรมเฉพาะแรมนำโชคอะไรพวกนี้ก็จะดีนะคะเอาละความรักก็ดีนะคะการงานก็รู้แล้ว ทำไมถึงจะต้องมีกุญแจชีวิตในชาวราศีกุมถ้าคุณไม่แก้ไขปมในชีวิตอะไรบางอย่างอาจารย์จะบอกว่า มันจะช้าคือเหมือนเรารู้ทุกอย่างและเข้าใจทุกอย่างเลยเหมือนคนค้าขายอาหารอร่อยมากบริการดีๆราคาไม่แพงแต่ลูกค้าไม่เข้านี่มันต้องอาศัยในคลื่นของ พลังงานในสิ่งบางสิ่งบางอย่างด้วยนะคะที่เราจับต้องไม่ได้ก็คือพลังงานแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือบารมีต่างๆนะคะเครื่องรางที่จะต้องมีไว้นะคะก็ประมาณนี้ในชาวราศีกุมนะคะอะไรที่จบก็จบเพื่อเริ่มต้นใหม่นะคะส่วนอะไรที่เริ่มต้นใหม่ก็ต้องเข้มแข็งและก็คว้าเอาชัยชนะให้ได้นะคะเดี๋ยวอาจารย์จะแจ้งฤกษ์ยามไว้เลยวันที่31ธันวาคมนะคะใครจะฝากดวงทำพิธีลอยเคราะห์ส่งเคราะห์นะคะสิ้นปีให้รีบจับจองนะคะ รูปแบบ อาจารย์หนูจะทำแบบ ส่งเคราะห์เหมือนบริษัทห้างร้านก็จะเป็นเครื่องบัตรพลีใหญ่หน่อยหรือจะเป็นส่วนตัวก็จะเป็นเล็กๆนะคะทำของใครของมันตามรายชื่อนะคะแจ้งอาจารย์ส่วนตัวแล้วก็จะได้เพราะอาจารย์ต้องแจ้งยอดพระคุณเจ้าท่านในการเตรียมเครื่องบัตรพลีต่างๆนะคะเรื่องใหญ่นะในการที่จะต้องโหไปสรรหาของโบราณโบราณมาหยวกกล้วยอันนู้นอันนี้เยอะแยะตามจารีตประเพณีล้านนาโบราณฝากประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกคนทิ้งทุกอย่างไว้ที่ปี67นะคะ ไปรับปีใหม่โชคดีเฮงๆค่ะ